สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันนะคะ วันนี้ออกมาวิ่งแล้วก็ ออกมาแบ่งปันนะคะ อันนี้ช่อง Chanut Channel นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังกันนะคะ ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมว่า ไม่ว่าโลกข้างนอกมันจะเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความสุขข้างใน แล้วเราก็ สร้างโลกของเราขึ้นมา คือ อันนี้มันฟังก็ดูเหมือนกับว่า แปลกหรืออะไร แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าโลกมันอยู่ที่โลกภายในของเรา ถ้าเกิดว่าโลกภายในของเราเนี่ย เราอะ มีความสุข มันก็จะส่งออกมา ถึงข้างนอกนะคะ แล้วไอ้กระแสของความสุขที่เราส่งออกไปเนี่ย มันก็จะดึงดูดแต่ สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เรามีความสุขเข้ามา เพื่อนๆบางคนอาจจะ คิดว่า เอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไง แต่ว่าเพื่อนๆคงจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วว่า มันมีพลังงานเนาะ ถ้าเกิดว่าพลังงานที่เราส่งออกไปเนี่ย มันเป็นพลังงานแห่งความสุขเนี่ย มันก็จะดึงดูดคนที่มีความสุข คนที่ อยากที่จะมีความสุข คนที่มีความสุขอยู่แล้ว ก็จะดึงดูดคนเหล่านั้นเข้ามา สังเกตไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยที่เราเนี่ย เกิดอารมณ์ไม่ดี หรืออาจจะแบบเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถ้าเรากลับตัวไม่ทัน เราแบบ เผลอไปกับ ความรู้สึกนั้น วันนั้นเนี่ยเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามา เพื่อนๆเคยสังเกตไหม ลองไปสังเกตดูว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย ถ้าวันไหนที่บางคนที่บอกว่า โอ้แต่เช้าเลย นั่นแหละค่ะ เพราะว่าในตอนเช้าเนี่ยสำคัญที่สุดเลย เวลาเราตื่นขึ้นมา หรือบางครั้งเนี่ยเวลาเช้าขึ้นมาเนี่ย เราต้องส่งพลังดีๆออกไป พลังดีๆก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา แต่ถ้าเกิดว่าเช้านั้นเป็นเช้าที่ เราอาจจะ เผลอใจไปนิดหน่อย แล้วเรากลับตัวไม่ทัน วันนั้นเนี่ยเราอาจจะดึงดูดสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาทั้งวัน เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ อย่างเช่นเพื่อนบางคนเนี่ย เมื่อก่อนนี้เคย ทำงาน แล้วก็น้องบางคนบอกว่า โอ้ วันนี้เนี่ย รับโทรศัพท์ มีคนโทรผิดเข้ามา วันเนี้ยมีคนโทรผิดเข้ามาทั้งวันเลย เคยเป็นไหมคะ นั่นแหละค่ะ ที่เขาเรียกว่า ถ้าเกิดว่าเราเผลอไปกับสิ่งนั้น เรากลับตัวไม่ทัน มันก็จะเกิดแต่สิ่งนั้น ทั้งวันเลย แต่ถ้าเกิดว่าเรา อ๋อ เออ ดีเหมือนกัน ไม่เป็นไร เออ โอเค โอเค แล้วเราก็มีความสุขต่อไป แล้วเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา เราก็มองให้มันเป็นแบบ อ๋อ ดีแล้ว เออ มีคนโทรผิดเข้ามา เออ มีเพื่อนโทรมาทักทาย มีคนโทรเข้ามาทักทาย อย่างน้อยเราก็ได้คุยกับคนที่เราไม่ได้รู้จัก แต่ก็ยังมีความสุข แค่นั้นเองนะคะ เพื่อนๆลองไปสังเกตดูแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนนะคะ อาจจะเป็นประโยชน์แต่เพื่อนๆบางคนแล้ว